แต่แกก็ไม่อยากทำเพียงลำพัง บริโซ
แกพยายามลุยเดี่ยวแต่ตอนจบแต่มันโคตรเหี้ยว
นี่แกยังผลักใส่คนรอบข้างที่เขาเกลียดหน้าแก เพราะว่าแกมันชาติชั่วเห็นแก่ตัวอย่างนั้นเหรอ นี่เธอกลัวการรักคนอื่นเหรอ ลิซี่ ผมรู้ว่าในใจลึกๆของคุณบอกกับตัวเองว่าคุณไม่อาจมีความสัมพันธ์ที่แสนดีได้ แต่คุณก็ยังโหยหามันอยู่ดี และมันช่างแสนปวดใจเมื่อคุณทำกับคนรอบตัว เช่น ผม คุณกลัวใช่ไหมว่าสักวันหนึ่งผมจะเดินจากไป พวกแกทุกคนหุบปากไปซะ แกต้องตายอย่างเดียวได้ ต้องตายอย่างเดียวได้ ต้องตายอย่างเดียวได้ ตายอย่างเดียวได้